มาดูต่อในรายการที่ 2 ก็จะเป็นวันที่ 3 มกรา ซื้อสินค้าจากโซน่าคอม 2 เครื่อง เครื่องละ 14,000 ฮาร์ดดิสก์อีกเครื่องหนึ่ง เครื่องละ 2,500 ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 610 ชำระเป็นเช็คธนาคารธนชาตสาขาหัวหมาก เลขที่เช็ค 7007200 ลงวันที่ 28 0158 วิธี <coughs> การบันทึกก็จะ ต้องเข้าไปในระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า ไปที่ Workflow ตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าได้รับใบส่งของใบกำกับภาษีถูกต้องไหม ก็จะเป็น invoice สินค้า invoice สินค้าก็จะเป็นตัวนี้ แล้วเราเป็น ซื้อตัวนี้เป็น ซื้อสด โอเค ซื้อสดเราใส่ไป โอเคเลย เอกสาร 001 ไปที่เพิ่ม ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ย เลขที่ตรงนี้เนี่ยไม่มี เขาไม่ได้ใส่ไว้ให้ เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าเลขที่ให้อ้างอิงเนี่ยเขาให้มา ก็จะเป็น ไอใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิงที่ 610 เอกสาร วันที่เนี่ยก็จะอยู่ที่วันที่ 030158 โอเค ผู้ขายคือโซน่า ยอดตอนนี้ไม่มี รายการถัดไปก็คือกดที่ตรงนี้ตัว T คือ type ประเภท ใส่ 1รหัสสินค้าเป็น คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เป็น G1 มีกี่ตัว มี 2 เครื่องไปไว เครื่อง 14,000 โอเค จบรายการ มาตัวที่2ฮาร์ดดิสก์ G2 กี่ตัว 2 เครื่อง ไม่ใช่ 1 เครื่อง 1 เครื่อง 2,500 โอเค แล้วตัวนี้เนี่ย เราบันทึกหน้านี้เนี่ย ยอดสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่ 32,635 ก็ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า มันมีการ เช็ค ชำระเป็นเช็ค มันบอกว่าให้ชำระเป็นเช็คเนี่ย ตรงนี้เราต้องไปเลือกที่รายการชำระมัดจำ โอเค กดอะไรก็ได้ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา โอเค เราไปดูกันว่ามีอะไร ตรงนี้เนี่ย บอกว่าซื้อสินค้ามันก็ต้อง ถอนเป็นเงินสด เฮ้ย ถอนโดยเช็คCW ถอนโดยเช็ค ตรงนี้จะเป็นถอนหรือเป็นรับก็เป็นจ่าย ก็จะเป็น W ตัวนี้ถูกแล้ว เลขที่เช็ค เลขที่เช็ค โจทย์ให้เป็น 7007200 วันที่นี้ใส่ 030158 030158 รันอัตโนมัติ ส่วนวันดิวอยู่ที่ 280158 โอเค บริษัทโซน่า ไป สมุดเงินฝาก ตัวนี้เขาบอกว่า เป็น ต้องเป็นกระแสรายวัน อันนี้เป็นของเรากระแสรายวัน เพราะว่า เราซื้อสินค้าใช้กระแสรายวัน ไม่ใช้ออมทรัพย์ โอเค อันนี้รันอัตโนมัติ ไปอีก ไปอีก ณ ตรงนี้เนี่ย รายละเอียดของมูลค่าก็เท่ากับ 23635 ถูกต้องไหม ถูกต้องก็กดเซฟ เสร็จสิ้น เรียบร้อย พอจบรายการนี้ก็กด F10 เซฟ โอเค ก็จะมีเงินสดเดบิต 35,100 ภาษีซื้อ เดบิต 2,135 จำนวนเงินเครดิต เช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี 32,635 ได้ตามนี้ก็กด F10 บันทึกเลย ไม่พิมพ์ ก็เสร็จสิ้นรายการของที่ 2 ของวันที่ 3 มกราคม